พี่ด้าพูดง่างได้ไหมลูก ง่าง โอ้ยง่าง <laughs> พี่ด้าก็พูดได้นะ ง่างง่างง่าง ง่าง ง่าง โอ้เก่งจังเลยเนาะ โอ้เก่ง โอ้ยง่างเยอะเกินไปแล้ว น้องง่างน่ารักนะที่ที่เห็นน้องง่างอยู่ ภาระใช่ไหมคะ ภาระง่างพี่ด้าเรียนแบบน้องง่างหน่อยดิง่าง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  เก่งจังเลยทุกคน ง่าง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  อีกทีนึง เออง่างเอ้ยเก่งจังเลยเว้ย บอกอะไรก็ทำได้หมดนะจ๊ะทุกคน แมวหรือเปล่าทุกคนดูเอาแล้วกัน นี่มันแมวหรือคนทุกคนเอ้ย โอเคครับ ไปแล้วครับ เอาง่างอีกทีหนึ่งเร็ว ด้า ด้า เอาโชว์หัวหน้าม้าแสกกลางค่ะทุกคนดูดินะ โอเคครับทุกคน ไปแล้วงับ อุ้ยโชว์ผมหน้าม้า โชว์เพราะว่าหันหันหันหัวแสกกลางมา โชว์โชว์โชว์